บทสาธยายธรรม เรื่องมหาสติปัฏฐานสูตร ตอนที่ 4 เรื่อง รู้ทันกระแสธารแห่งความรู้สึกและจิตใจ เวทนานุปัสสนา และจิตตานุปัสสนา ที่มา พระสุตตันตปิฎก ทีฆานิกาย มหาวรรค เจริญพรญาติโยม ผู้มีสติเป็นเครื่องเฝ้าดูนามธรรม ใน3ตอนที่ผ่านมา เราได้ลงลึกในการปฏิบัติบนฐานที่มั่นแห่งแรก คือ กายานุปัสสนา ได้เรียนรู้วิธีการเฝ้าดูกายนี้ ตั้งแต่ลมหายใจอันละเอียดอ่อน ไปจนถึงซากศพอันน่าปลงสังเวช บัดนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าจะทรงนำพาเราออกจากฐานที่มั่นแห่งกาย อันเป็นรูปธรรมที่หยาบ ไปสู่ฐานที่มั่นอีกสองแห่งที่ละเอียดอ่อน เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว และจับต้องได้ยากยิ่งกว่านั้น นั่นคือ การเฝ้าดูนามธรรมล้วนได้แก่ เวทนาและจิต ฐานที่มั่นที่สอง เวทนานุปัสสนา การตั้งสติกำหนดรู้เวทนา พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลาย อยู่เนืองเนืองอย่างไรเล่า ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เมื่อเสวยสุขเวทนา ก็รู้ชัดว่าเราเสวยสุขเวทนา เมื่อเสวยทุกขเวทนา ก็รู้ชัดว่าเราเสวยทุกขเวทนา เมื่อเสวยอทุกขมสุขเวทนา คือความรู้สึกไม่สุขไม่ทุกข์ หรือเฉยเฉย ก็รู้ชัดว่าเราเสวยอทุกขมสุขเวทนา พระองค์ทรงสอนให้รู้เท่าทันเวทนานั้นๆตามความเป็นจริง ไม่ว่าเวทนานั้นจะเจือด้วยอามิตร คือสิ่งล่อทางโลก หรือไม่เจือด้วยอามิตรก็ตาม เพียงแค่รู้ว่าความรู้สึกชนิดใดกำลังปรากฏอยู่ ไม่ต้องเข้าไปยินดีในสุขเวทนา หรือยินร้ายผลักไสในทุกขเวทนา เพราะหัวใจของการปฏิบัติคือ การเห็นว่าเวทนาทั้งปวงนั้น ไม่ว่าจะเป็นสุขหรือทุกข์ ล้วนแต่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ชั่วขณะ แล้วก็ดับไปเป็นธรรมดา ฐานที่มั่นที่สาม จิตตานุปัสสนา การตั้งสติกำหนดรู้จิต เมื่อรู้เท่าทันความรู้สึกแล้ว พระองค์ก็ทรงสอนให้รู้เท่าทัน สภาพจิต หรือคุณภาพของจิตในขณะนั้นๆที่ละเอียดลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีกว่า พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุพิจารณาเห็นจิตในจิตอยู่เนืองๆอย่างไรเล่า จิตมีราคะก็รู้ว่าจิตมีราคะ หรือจิตปราศจากราคะก็รู้ว่าจิตปราศจากราคะ จิตมีโทสะก็รู้ว่าจิตมีโทสะ หรือจิตปราศจากโทสะก็รู้ว่าจิตปราศจากโทสะ จิตมีโมหะก็รู้ว่าจิตมีโมหะ หรือจิตปราศจากโมหะก็รู้ว่าจิตปราศจากโมหะ จิตหดหู่ก็รู้ว่าจิตหดหู่ จิตฟุ้งซ่านก็รู้ว่าจิตฟุ้งซ่าน จิตเป็นมหัคคตะคือจิตที่ได้ฌานก็รู้ว่าจิตเป็นมหัคคตะ หรือจิตไม่เป็นมหัคคตะก็รู้ว่าจิตไม่เป็นมหัคคตะ จิตมีจิตอื่นยิ่งกว่า คือยังอยู่ในกามภพ ก็รู้ว่ามีจิตอื่นยิ่งกว่า หรือจิตไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่าก็รู้ว่าไม่มีจิตอื่นยิ่งกว่า จิตเป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตเป็นสมาธิ หรือจิตไม่เป็นสมาธิก็รู้ว่าจิตไม่เป็นสมาธิ จิตหลุดพ้นก็รู้ว่าจิตหลุดพ้น หรือจิตไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตไม่หลุดพ้น การปฏิบัตินี้คือการเป็นผู้ดูจิตของตนเองอย่างซื่อสัตย์ ไม่หลอกตัวเอง เมื่อกิเลสเกิดขึ้นก็เพียงแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น เมื่อกุศลเกิดขึ้นก็เพียงแค่รู้ว่ามันเกิดขึ้น โดยไม่เข้าไปเป็นเจ้าของสภาวะนั้น ทำให้เราเห็นว่าจิตก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงไปมาตลอดเวลา ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา อุปมาที่หนึ่ง การเฝ้าดูละครเวที จิตใจของเราเปรียบเสมือนเวทีละครที่มีการแสดงดำเนินอยู่ตลอดเวลา เวทนาเปรียบเสมือนบทบาทหรืออารมณ์ที่นักแสดงคือจิตกำลังเล่นอยู่ในฉากนั้นๆ มีทั้งฉากที่มีความสุข ฉากที่เศร้าร้องไห้ หรือฉากที่เรียบเฉย การเจริญเวทนานุปัสสนา ก็คือการที่เราเป็นผู้ชมที่นั่งดูการแสดง และรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวละคร โดยไม่เอาใจเข้าไปผูกพันจนร้องไห้หรือหัวเราะตามไปด้วย จิต เปรียบเสมือนตัวนักแสดงเอง การเจริญจิตตานุปัสสนา ก็คือการที่ผู้ชมคนเดิมนั้นมีปัญญาลึกซึ้งยิ่งขึ้น เขามองทะลุบทบาทการแสดงเข้าไปเห็นสภาพของตัวละครจริงๆว่า ในขณะนั้นนักแสดงกำลังมีพลังเต็มที่ หรือกำลังเหนื่อยล้า กำลังมีสมาธิอยู่กับบท หรือกำลังหลงลืมบทพูด สติคือการเป็นผู้ชมที่เห็นทั้งบทบาทและตัวนักแสดงตามความเป็นจริง และรู้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพียงการแสดงที่มีวันจบลง อุปมาที่สอง การอ่านกระแสธาร นามธรรมในใจเปรียบเหมือนกระแสธารที่ไหลผ่านไปอย่างไม่หยุดนิ่ง เวทนา คืออุณหภูมิของน้ำในกระแสธารนั้น มีทั้งช่วงที่น้ำเย็นสดชื่น ซึ่งก็คือสุขเวทนา ช่วงที่น้ำร้อนเผา ซึ่งก็คือทุกขเวทนา หรือช่วงที่น้ำมีอุณหภูมิปกติ ซึ่งก็คืออุเบกขาเวทนา จิต คือสีของน้ำที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ เดี๋ยวใสสะอาด เดี๋ยวขุ่นมัวด้วยตะกอน เดี๋ยวแดงฉานด้วยสีเลือดแห่งความโกรธ หรือเดี๋ยวนิ่งสงบจนมองเห็นพื้นทราย ผู้เจริญสติปัฏฐานก็คือ ผู้ที่ยืนอยู่บนฝั่งอย่างมั่นคง เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงของทั้งอุณหภูมิและสีของน้ำในกระแสธารนั้น โดยไม่กระโจนลงไปในกระแส ให้ถูกพัดพาไป เมื่อพระบรมศาสดาได้ทรงนำพาเราให้รู้จักการเฝ้าดูนามธรรมอันละเอียดอ่อน คือเวทนาและจิตแล้ว พระองค์จะทรงนำเราไปสู่ฐานที่มั่นสุดท้าย คือการใช้ปัญญาพิจารณาสภาวะธรรมทั้งปวงตามหลักคำสอนต่อไปอย่างไร เราจะได้มาติดตามศึกษาธรรมะกันต่อใน มหาสติปัฏฐานสูตรตอนที่5ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขออำนวยพรญาติโยมทุกท่าน เป็นผู้มีสติอันว่องไว ขอจงหมั่นตามรู้เท่าทันความรู้สึกและสภาพจิตที่เกิดขึ้นในแต่ละขณะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่ตกเป็นทาสของอารมณ์ และเป็นนายเหนือจิตใจของตนเองได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉนี้